สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านคะ วันนี้ก็มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ ผักที่เราเอ่อปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อที่เราเพาะเอาไว้ในกระบะนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ก็คือผักบุ้งของเรานะคะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ โตโตแต่ฟากกันนี้ก็คือที่ว่าโดนแดดมันก็โตช้านิดนึงนะคะ ส่วนด้านนี้ยืดนะคะ ยืดยืดหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อาจจะมีล้มบ้างนะคะ เพราะว่าเออแม่มี่ฉีดน้ำแรงเป็นนิดนึงนะคะ อาจแล้วมันก็จะเอ็นไปทางอ๋อที่มีแสงเยอะไปหน่อยค่ะ นี่นะคะ ดูต้นนะคะ ขึ้นพรึดอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันสูงขึ้นอีกประมาณศอกหนึ่งเราก็จะตัดแล้วนะคะ ก็คงประมาณอาทิตย์หน้านี้แล้วค่ะ ก็คงจะ เก็บมาทานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงด้านนู้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ที่เห็นห้วนๆก็จะเป็นอ๋อผักชีใบเลื่อยค่ะ แม่มี่เก็บมาทำกับข้าวแล้วนะคะ เด็ดทีละใบสองใบนะคะมะเขือเทศก็รุ่นนี้ก็สุกอีกแล้วนะคะ รอต้นใหม่นะคะ รอให้ใบมันงอกค่ะ เพราะว่าเราเล่นโยกมาทั้งต้นแบบนี้เลยนะคะ โหระพาเราก็เก็บบ้างแล้วกะเพราก็เก็บแล้วนะคะ ข่าก็เริ่มงอกหัวแล้วค่ะ เริ่มงอก เริ่มแตกยอดแตกกอนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ใบก็เริ่มฉึกฉักแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนอ๋อผักที่เราเพาะเอาไว้ก็คือคะน้านะคะ นี่ค่ะ ต้นโตขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ คะน้านะคะ หอมแบ่งนี่ค่ะ หอมแบ่งก็เริ่มยืดแล้วนะคะ แต่แม่มี่ยังไม่เอาลงแปลงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอ่อต้นอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียก เอ่อแม่มี่ลืมบีดสวิตอะไรเนี่ยค่ะ สวิตชาร์จนะคะ ก็เริ่มหัวก็เริ่มกระหยองกระแหยงนะคะ หัวกระหยองกระแหยงขึ้นมานะคะ แล้วก็พริกของเรานะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พริกอัตราเต็มเลยนะคะ แล้วก็แม่มี่ก็ได้ ย้าย นี่ค่ะ เอ่อจิงจูฉ่าย ใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด นี่นะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งกอนะคะ มะลิของเราก็บานแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะลิก็บานสวยเลยนะคะ ด้านนี้ที่เอ่อ ปลูกไปเมื่อวานนะคะ ด้านนู้นเรายังไม่ว่านะคะ <laughs> ไอ้ต้นเอ่ออะไรนะ อืมเขาเรียกแคแคระของเราท่าทางจะเหมือนจะไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ ต้นดอกอะไรก็จำไม่ได้ลืมอีกแล้วนะคะ ที่ว่าจะเป็นตั้งต้นออกมาเป็นดอกสีชมพูนะคะ นี่ค่ะแม่มีก็ย้ายมาไว้อย่างนี้ อันนี้ย้ายมาอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เข้าที่เข้าทางนะคะ นี่ค่ะ กระทือของเรานะคะ หรือว่าแดงอินโดนะคะ ก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ ถ้าแดงอินโด แตกกอนะคะ มันก็จะดูสวยขึ้น แล้วก็ ถ้าพุทธ ของเราเริ่มแตกใบก็จะสวยขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ อดอกบัวสีม่วงของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ โอเค แล้วก็วันนี้นะคะ แม่มี่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกกุ้ยช่ายกันค่ะอ๋อหอมหอมนะคะ มุมนี้นะคะ พอเอามะลิมาไว้นะคะ เรานั่งกันตรงนี้นะคะ กลิ่นมะลิก็จะหอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาปลูกกุ้ยช่ายกันนะคะ เราจะตัดก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ย เราต้องตัดนะคะ ตัดแล้วให้เหลือแต่หัวนะคะ เอาหัวลงปลูกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มุมนี้อ๋อไม่ค่อยมีแดดนะคะ เหมาะกับกุ้ยช่ายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราจะมาเอ่อเริ่มต้นปลูกกันเลยนะคะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะรดน้ำให้ชุ่มนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะลงปลูกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่ตัวช่วยนิดนึงนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ มือเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ดินของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นหอมแบ่งของเรานะคะ เออโอ้ยหนักจังเลย นี่นะคะ หอมแบ่งของเรา ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราต้องตัดต้นมันออกก่อนนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นอ่อนนะคะ ต้องตัดนะคะ เพื่อที่จะเอาหัวเอาเง่ามันนะคะ ถ้าเล็กมากเราก็ไม่ตัดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะ ได้เมนูอีกเมนูแล้วนะคะ เนี่ย ตัดเลยค่ะ ไม่เหลือเยื่อใยนะคะ เพราะเราจะใช้แค่หัวในการปลูกนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้หนึ่งเมนูแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะจกเอาหัวมันแล้วค่ะ การจกหัวนะคะ ก็จกง่ายๆแล้วค่ะ อุปกรณ์นิดนึง เดี๋ยวแม่มี่มาจกด้านนี้ดีกว่า อึ๊บ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ถือกล้องถ่ายคนเดียวนะคะ ฮึบเราจะจกกิ่งไออันนี้ก่อนนะคะ มันจะเป็นเง่า เป็นเง่า เป็นเง่าอยู่นะคะ อุ๊ยจะ เงาหาย อ๋อ เงาอยู่ลึก <laughs> ตกใจหมดเลยนะคะอุปกรณ์ในการขุดก็ไม่ใช่ของมันนะคะ แม่มี่ก็ใช้ของไม่ถูกนะคะ มีอะไรแม่มี่ก็ใช้อันนั้นจริงๆนะคะ ค่ะ แม่มี่จะจก พยายามจกเอาหัวมันขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหัวมันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหัว เป็น เป็นหัว เป็นรากแบบนี้นะคะ เหมือนหัวหอมนี่แหละค่ะ เพราะว่ากุ้ยช่ายก็ตระกูลพันธุ์เดียวกับหัวหอมนะคะ มีจะค่อยๆจกนะคะ ถ้าจกได้หนึ่งต้นแล้วต้นที่สองที่สามก็ไม่ยากแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปวางไว้ก่อนนะคะ จกได้เสร็จแม่มี่ก็นี่ค่ะ เอาดินห่อนะคะ นี่ค่ะ บางต้นก็อยู่ลึก บางต้นก็อยู่ไม่ลึกนะคะ นี่ค่ะ แม่มี่ก็จะห่อหัวมันนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นเล็กนะคะ แม่มี่แยกมาปลูก ถ้าหอมแบ่งเราโตนะคะ หอมแบ่งเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จริงๆมันก็น่าจะมีหัวอีกแต่ก็คงจะเน่าอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกแม่มี่อะเอาหัวใหญ่มาปลูกนะคะ เอาไปเอามาก็กลายเป็นหัวเล็กกระจิตริดกระจ้อยลอยอยู่อย่างนี้นะคะ ดินตรงนี้เรายังสามารถปลูกอะไรได้อีกเราจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ อ่า มีหอมหลงอยู่ตรงนี้นี่นะคะ กระถางต่อไปค่ะ กระถางนี้จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าทั้งดินเก่าดินเดิมนี่จะลึกมากเลยหัวมันนะคะ นะคะ แถวนี้รากจะแน่นหัวจะแน่นมากเลยนะคะ เพราะว่ามันปลูกมานานแล้วค่ะ รากนี่ก็ลงไปลึกมากนะคะ นะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยแบ่งยอดแบ่งตัวมันมาอีกทีนะคะ ตอนปลูกค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค หัวมันก็หมดแล้วนะคะ เราจะเก็บเอาไว้แบบนี้ก่อน เราก็จะเริ่มทำการปลูกกุ้ยช่ายกันเลยนะคะ เราจะปลูกให้มันเป็นแถวนะคะ จะได้ออกมาสวยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกุ้ยช่ายทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ <laughs> โอ้ยไม่มีทำสะเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ โตเปล่าเนี่ย นี่นะคะ ไม่มีก็จะเซาะเป็นร่องนะคะ ให้มันได้เป็นร่องแบบนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นพุ่มเป็นแถวนะคะ เราใช้ความห่างด้วยนะคะ นี่นะคะ กดมันนิดนึงค่ะ กดนิด นิดนิดก็พอนะคะ ความห่างก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้มันยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ มันก็ยังแบบ มันยังไม่เป็นพุ่มอะค่ะ เราต้องรอให้มันไอ้นี่ก่อน แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่อะเราก็ค่อยปลูกให้ห่างนิดนึง ให้รอมันขึ้นพุ่มนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ความห่างขนาดนี้เดี๋ยวมันขึ้นพุ่มก็จะสวยนะคะ แต่ถ้าตอนปลูกนี่มันยังไม่สวยนะคะ เรามีเว้นช่องเอาไว้ให้มันขึ้นพุ่มนะคะ อันนี้ก็สองต้นเลยก็ได้ นี่ค่ะ ขึ้น แล้วก็ทยอยตัดด้วยนะคะ ถ้ามันขึ้นเราก็ทยอยตัดนะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆมันแบบนี้แล้วค่ะ เพราะตอนที่เอามานั้นแม่มี่ก็เอามาแค่แง่งเดียวนะคะ แง่งเดียวก็คือมีอยู่ติดกันอยู่สามหัวนะคะ แล้วแม่มี่ก็เอามาแยกกอเอามาใส่ลงกระถางเองนะคะ แล้วมันก็โตขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราแยกค่ะ นี่นะคะ เพราะว่ามันปลูกง่ายเราก็ต้องทำให้มันง่ายๆนะคะ อย่าไปทำให้มันยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะ หัวมันจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นกุ้ยช่ายของแม่มี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะคะ นี่ค่ะ ว่ากุ้ยช่ายจะงอกออกมาเอ่อกี่วันจะงอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะรอดไม่รอด ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ในตอนที่เรามาอัปเดตต้นไม้ที่เราปลูกกันนะคะ สวัสดีค่ะ